มันได้ไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อนมันยันบ่แม่นมันว่า
โอ้
คันแม่นก็สินำมาบอกใหม่ตัวมันว่ามันนี่เลยนำมาอีหลีพ่อ
เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ อ่าน้องทิพย์โทรด่วนนะครับเนาะเพราะว่าน้องทราย อ่าต่างมารดาของน้องทิพย์นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า ผีอยู่ไห้บักขาม มาบอกเพิ่น นะครับแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้บอกว่าตัวเลขตัวไหนให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงก่อนว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วก็มาบอกมาย้ำให้เพิ่นเลยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าก่อนที่เขาไปฟังน้องทิพย์เพิ่นสิเล่าสู่ฟัง นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางผู้เฒ่าพารวยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ แนวทางของ อ่า น้องของน้องทิพย์เพิ่นเป็นน้องต่างมารดากันเพิ่นเอา เอามาเลี้ยงนะครับมามาเบิมาดูแลนะกะฮักเป็นน้องเป็นนุ่ง นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปมีครอบครัวได้ละครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังน้องทิพย์เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเออ นี่ละ
จ้ะ จ้ะ
อันนี่ละว่าอีหยังก็ให้พ่อฟังอัน
ผัวเอี้ยจอมันบอกให้ฟังเลยพ่อ้
โอ โอ้ยจอมอันน้องอีหลานบ่
แม่น
เออ
มันว่ามันไปนอนอยู่รถมันฝัน
อันที่ โอ้
มันฝันมันฝันว่า
นอนนอนอยู่รถอยู่ให้บักขามบ่ลูก
ให้บักขามปลาบักขามพอมันฝัน
โอ้
เขาบอกซื้อเลขประสันมันมา
เออ
เขาบอกเลขมันว่า
อืม
จ้า
ผีอยู่ให้บักขามมาบอกให้ไปซื้อเลข
จ้า
อืม
บอกซื้อเลขซื้อเลขก็ล่ะเป็นเลขบุญนะว่าสัตว์
โอ้เป็นบนเลย
เป็นบุญนะสัตว์เลขบุญสามศูนย์เด้อว่าสัตว์
โอ้อันอันอันที่แรกคันอันที่แรกคันบอกตัวไหนก็ลูกบอกว่าที่ที่แรกมาบอกว่าบ่ทันได้บอกนะ
สามศูนย์ กันนี่ล่ะพ่อสามศูนย์นี่ล่ะมันหักเขาบอก
อืม ที่ว่าเอาไปเสี่ยงร่องเบิ่งก่อนคันมันแม่นค่อยสิบอกว่าติ
เออนั่นล่ะมันได้ไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อนมันยันบ่แม่นมันว่า
โอ้
คันแม่นก็สินำมาบอกใหม่ตัวมันว่ามันนี่เลยนำมาอีหลีพ่อ
เออ
ไปบอกมันเลยว่าสามศูนย์นี่ล่ะกลับน้ำแนวสัตว์เป็นบนนะสัตว์
โอ้ สามศูนย์
บอกว่าโอ้สัตว์
เพิ่นเพิ่นเน้นบนในว่าติ
เออซื้อบนนะเท่าว่าสัตว์
โอ้ อัน มันซื้อหยังก็ลูก
อยู่ไสพ่อ
อ่าไอ้หมอนั่นซื้อหยังก็
หัวบัก หวยจอมมันบอก
เออ
ใส่บักใส่
โอ้น้องชะน้องน้องชัยอืม
เออ
อืม
ซื้อมันอีหลีซื้อเต็มมันในอันบัตรประจำตัวมันก็ซื้อมีไส้ล่ะพ่อ้
โอ น้อง
เอาเอิ้นนะเอิ้นบักไส้บักไส้ซื้อล่ะ
โอ้ซื้อเต็มเต็มซื้อมิตรชัย
มันซื้อมีใช่พ่อ
โอ้มีชัย
จ้ะ
อืมอืม อ่าอันนี้ฝัน
คือมันไปนอนอยู่ป่ามะขามมันละฝัน
เออ
ฝันนะคนมาเอิ้นบอกมันว่าสั่นเมียอันบอกว่าจะไปนอนเด้อผู้เดียวว่าสั่นว่า
เออ
อยากเอาแน่อยู่เด้ว่าสั่นเพิ่นเลยซึมไปรับไอ้
โอ้
เพิ่นละว่าเท้ามึงซื้อเลขบ่ว่าสั่นบ่ผมซื้อบ่เป็นว่าสั่น
เออ
ผมบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อว่าสั่นนั่นน่ะ
อืม
ซื้อเลขในเด้อเลขสามศูนย์บนว่าสั่น
เออ โอ้
เลยว่า เลยบ่บอกหนูถามมื้อนั้นมันก็บ่บอกเดี๋ยวผมเสี่ยงก่อนใหญ่อันนี้ค่ะ คันแม่นเราก็สิมาบอกใหม่ตัวว่าซั่นน่ะ
เออ
วันนี้เลยฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าซื้อแล้วบ่เท่าเลขหั่นน่ะซั่น
เออ
เพราะผมบ่ทันซื้อจักสิซื้อตัวใดดอกพ่อว่าซั่น ซื้อเอาสามศูนย์พอยังบอกแล้วว่าซั่น
โอ้
ว่าอันไข่น่ะแผงหนึ่งมีจักหน่วยว่าซั่น
เออ
ผมบ่รู้จักอีกไหมล่ะวันผมบ่ได้นับว่าซั่นว่า
เออ
ไข่แผงหนึ่งมีสามสิบหน่วยว่าซั่นว่า
เออ
ซื้อไข่แผงหนึ่งหั่นล่ะ
อืม
คันซื้อซื้อไข่มาให้พ่อเด้อว่าซั่น
โอ้
ซื้อไข่มาเลยว่าซั่นบนเด้อล่ะว่าซั่น
โอ
สาม้ศูนย์ว่าซั่น
อืม บอกแค่สองตัวติลูก
บอกสองตัวเท่านี้ล่ะพ่อ
อืม บอกอัน
มันว่า
อันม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 านอนอยู่อั่นเพชรบุรีบ่ลูกนะมาบอกคือนอนอยู่พุ่น
สามตัวเด้อ มื้อรุ่นมาบอกอยู่พุ่นล่ะพ่อ
โอ้บอกอยู่อั่นเพชรบูรณ์พุ่นน่ะ
จ้า
อืม
ก่อนสิมาล่ะบอกเลยบอกว่าอัน
อืม
เอาเรียกกันซื้อเอาเด้อสามศูนย์เด้อว่าซั่น
โอ
ไข่จักหน่วยแผงหนึ่งว่าซั่น
้ เออ
โอ้ยผมบ่ได้นับได้พอว่าซั่นจักตัวใดบูว่าซั่น นี่แต่ซื้อของเขาบ่เป็นแผงมากินจักเที่ยดอกซื้อแต่ แต่พอได้มากินว่าซั่นเพิ่นว่านะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแผงหนึ่งมีสามสิบหน่วยไปนับเบิ่งเด้อว่าซั่น
เออ
นับ ไปนับเบิ่งเท่าว่าซั่น
อืม
แล้วก็อะไรจะว่าบ่ซื้อเด้อว่าซั่น
เออ
ไปบอกเมียเพิ่นเมียเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบแล้ว
โอ้
จอม
เออ
สามศูนย์กับศูนย์สามมันกลับมานะพ่อ
โอ้ซื้อไปกลับไว้
ไปกลับมา
อืมอืม โอ้ มันเอาเพิ่นมาบอกมือแรกก็เลยเอาเสียงมือที่สองมือสีมาหั่นก็เพิ่นก็เลยมาย้ำอีกบัดนี้
เพิ่นมาย้ำอีกวันนี้มานอน เอามานอนนำอีจอมมันว่าซื้อมานอนนำเอกคือฝันดีอยู่ว่าซั่น
โอ้ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันดีอีก
มันฝันดีมันว่า
โอ้ไอ้จอมก็ก็ฝันดีลูก
คือว่าเทศบุญอยู่เฮียนนี่ล่ะเต็มคนเต็มแม่ใหญ่จังซั่น
โอ้
มันว่า
ว่ามันสิโศกไงระบบบาดนี่ลูก อืม
จังว่าเพิ่นว่าจังซั่นล่ะพ่อแต่ว่าหนูก็บ่ทันได้
เออ
อิหยังมันเพิ่นเว้าให้ฟังว่าหั่น
เออ
ยายจะ เลขว่าซั่น
เออ
จะถามผมว่าผมบ่บอกคนที่ผมสิบอกเลยเด้ว่าซั่น
เออ
เพิ่นละว่า
เออ อืมเพิ่งมาบอกอีหลาอยู่หันติ
เพิ่นละว่า
อืม
เมียเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฝันดีอยู่เพิ่นว่า
โอ้อืม
ไปจอบซื้อแล้วฝันดีว่าซั่น
เออ เออ
เพิ่นก็ซื้อมาไว้อย่างละสองใบว่าซั่นสามศูนย์กับศูนย์สามว่าซั่น
เออ เออ อืม โอ้ขบวนนั่นนะลูกเนาะคันเกิด
คือตรงนี้เด้
มันเป็นบน
อเพิ่นว่า
เออบอกบนตั้งหากแม่บ่ได้บอกล่างไหม
บอกบนว่าซั่นพ่อ
อืม เออ
บอกบนว่าซั่นรู้สึกไว้ซื้อราคาถึงรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
โอ้
สองสองใบก็ได้หลายอยู่ได้ไงเพิ่นว่า
เออ แม่นแล้วลูกคันออกสองใบมากก็สิบ่ได้สิบสองล้านอยู่บ่เนาะ อืม
ว่าเพิ่นว่าซั่นแล้วว่า
เออ
เพิ่นเลยว่าฝันดีอยู่แม่เอ้ยว่าซั่น
เออ
มื้อหนึ่งฝันว่าเพิ่นนั่น เอาลูกมาให้อีกใหม่สั่นเอาลูกมาให้แล้วโอ้ยคือจังอัน สองคนแล้วสิเลี้ยงไหวบ่เอื้อยสั่นถามผัว
เออ เออ
ไหวคือเก่าหั่นล่ะเอาโลดว่าซั่น
เออ
เลี้ยงไหวคือเก่าหั่นล่ะเด็กส่วนเด็กน้อยเอาโลดว่าซั่น
เออ
ผู้หญิงหน้าตาเป็นตาสั่งตาสั่งมันว่า
เออ
คือสิคือสิถูกแล้วใหญ่หรือจังใดฮือมันว่าโอ้ย
เออ
หนูว่า
อืมเออ
เนี่ยผู้ผู้ฝันเนาะว่า
เออแต่แต่ว่าบักคำนี่มันมันบ่เคยฝันเลขจักเที่ยบ่ลูก
บ่พ่อมันก็บ่เคยซื้ออีกใหม่
โอ้
เนี่ยมันซื้อ
เออ เลขกับ
มันว่าอยู่ซื้ออื่นเด้อสั่นซื้อสามศูนย์กับศูนย์สามเท่านั้นล่ะมันว่า
โอ้ อืม
เพิ่นได้บอกบอกแน่ค่ะเป็นบุญของเฮาเพิ่นว่า
วัด เออแม่นอีหลีล่ะลูกอืม ค่า เอฟ ซี เพิ่นได้นำเนาะอืม
อันไปบอกแล้วสิบอกใหญ่เพิ่นซื้ออยู่ว่าซั่น
อืมพ่อก็สิไปซื้อไว้คือกันอยู่ดอก อืม
อ่าเพิ่นสิบอกใหญ่ซื้ออยู่เพิ่นว่า
เออ
มาฮอดลงรถเมืองใหญ่เอ้ยแต่จะได้บ่เพิ่นว่า
เออ เออ
ได้เลขตัวใดกูว่าย้อนเลขนะฮะมาหันซั่น คือสิบหกวันออกสิบห้าหนูวางจังล่ะ
เออ
อันนี้เพิ่นบอก ตัวเดียว บนเลยได้เอ้ยว่าซั่น
โอ้
เพิ่นบอกสามศูนย์ศูนย์สามล่ะกลับเอาว่าซั่น
เออ
ซื้อสามศูนย์นั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าใครมีจักหน่วย แผงหนึ่งมีสามสิบหน่วยเพิ่นเป็นคนบอกเองเลยว่าซั่น
เออ อืม
ผมว่าบ่รู้จักไข่แผงหนึ่งจักว่าเท่าใดผมบ่เคยได้นับ
เออ
มีซื้อยี่สิบสามสิบบาทมากินจังซี่แม่มันว่า
เออ
มันก็เลยว่าไข่แผงหนึ่งหั่น สามสิบหน่วยหั่นล่ะล่ะเอาจ้ะ
เออ
ถูกเราอย่าลืมต้มไข่ด้วยพอเด้อต้มมาสามสิบหน่วยพุ่นละว่าซั่น
โอ้เพิ่นย้ำอยู่ตลอดตัวนี้สามสิบหน่วยนี่
บอก เพิ่นบอกแม่สามสิบตลอดไปบอกมันละว่า
เออ
บ่เอ่ยจ้ะ
เออ อืมมันก็สิ
เอา บอกว่าเสียงร่องเบิ่งสักวันคือผมก็เลยเสียง
เออ
เสียงหัวนอนเพิ่นก็มาเข้าฝันอีหลีอะจ้ะ
เออ
มาเข้าฝันถามว่าไข่แผงหนึ่งมีจักหน่วย ผมก็บ่รู้แล้วนะผมบ่เคยซื้อเป็นแผงจักเทื่อนะ
เออ อืม
ผมก็ว่าบ่รู้จักเพิ่นก็เลยบอกว่าสามสิบหน่วยแผงหนึ่ง
โอ้
ซื้อในเด้อข่าวสามศูนย์นะเคยซื้อเลขบ่บ่ ผม
อืม
ผมซื้อบ่เป็นล่ะจ้ะ
เออ
บ่เป็นก็ซื้อรถเด้อข่าวสามศูนย์บนเด้อว่าจ้ะ
โอ้ เน้นบนให้เลยครับ เอฟ ซี ครับผม
เด้อจ้ะ
อืมเอา ว่า เอฟ ซี ครับมันน้อง น้อง
เรื่องฝันดีตัวเพิ่นว่า
เออน้องไส้ตัวนี้อืม
จ้ะ
น้องไส้นะครับเนาะคนบ่เคยฝันเรื่องเลขเรื่องเบอร์จักเทียครับ เอฟ ซี ครับผม อืมพอดีได้เมียไปก็ว่าฝันได้ลูกน้อยอีกต่างหากอีก โอ้จะมันสีโศกสีหมานเนาะครับเนาะอ่า
ค่ะ
อ่าอ่า
เพิ่นเลยบอกว่าเอ้ยซื้อในเด้อเอ้ยว่าซั่น
อืมอ่า เอาสำนี้แหละเนาะลูกเนาะ
ค่ะตอนนี้เด้อพ่อเด้อค่ะ
อืม จ้าจ้าลูกจ้า
จ้าสวัสดีจ้ะ
จ้า อ่าโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม